อกก่อนว่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เราก็เลยจะมาบอกก่อนว่า แบบบางคนน่ะ ไปโวยวายด่าแอดมินอย่างนี้แหม
ระวังแอดมินด่า
คือแบบปะนี่อันพี่น้องอัน สื่อมาแล้วบัดนี้ทักทักทักขอความมันนี่ขอความผู้อยู่ทั้งล่างกับ อันอีหยังเขาเอิ้นว่า มันทับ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 กันไปอ่ะ
มันทบทับกัน
แล้วเขาก็ตอบไม่ทันอย่างเงี้ยเขาต้องไล่ตอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยเหมือนกับ คือแอดมินเขาทำหน้าที่ของเขาแบบ สุดๆเลยนะทุกคน จนถึงทุกวันนี้สตอ AB Story EP 3ยังมีคนซื้ออยู่เลย
ซื้อดูย้อนหลัง
ใช่ ยังมีคนซื้ออยู่เลย เข้าตั้งแต่วันแรก คุ้มที่สุดก็คือเหมาเหมาหนูจะชอบบอกให้พี่บอยแบบ พี่บอยเปิดเหมาเลย เปิดเหมาอีกหน่อย เปิดเหมาอีกหน่อยอะไรเงี้ย เพราะว่า มันแบบ
ไปห้อน
ว่ามันเป็นยังไงอะเรียกตนเพิ่นนั่นไหมผู้เพิ่นเหมามาท่านนั่งสิไหม แมน บัดนี้ก็สิแบบว่า คืออยากให้เหมาเหมาแล้วมันสบายใจ แล้วมันก็ รออย่างเดียว
ไปกราบพระอาจารย์สุริยันโคสปัญโยที่วัด วังน้ำเย็นนะครับ หลังจากนั้นก็จะไปกราบหลวงปู่เจ้าคณะจังหวัด มหาสารคาม พระเทพ สิทธาจารย์ เมื่อแรงแม่น <laughs> คือบ่อยากให้เพิ่นไปเด้
พูดเลยค่ะ
คือ พี่ๆแม่ๆหลายๆท่านที่อยู่สมาคมไลออนก็จะเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ของจังหวัดเนาะแต่ทีนี้เพิ่นก็อยากไปเพิ่นเลยว่าโอ้ยมันบ่เหมาะคือไปแล้วกลัว ผมย้านแบบบ่ได้ take care เพิ่นจั่งซี้นะครับเพราะว่าเรามีแสดงด้วย แล้วก็อยากไปเขาจะไปเหมือนเดิมเลยวันนั้นที่เราไลฟ์สดแม่ก็ไป
อ๋อ
ภรรยาผู้ว่า สารคามบ้านข่อยเพิ่น
หนูว่าน่าจะงานนี้นะที่เขา อ๋อ อันนั้นมันผ้าไหม เงินมันเข้าได้สองทางใช่ไหมคะ
ใช่ครับ รถเจมส์บอนด์มาทั้งหลัง
ใช่ สุขสันต์วันเกิดนะคะบอส
ขอบพระคุณครับแบบโอ้คือผมแบบอ่านมันก็จะเป็นพลัง ให้กับชีวิตของผมอีหลีครับเพราะวันเกิดของ แฟนคลับทุกๆท่านนะครับ
คนอวยพรสรรเสริญนี่มันเป็นเรื่องที่ดีค่ะ
ก็
พี่น้อง แล้วมันก็จะส่งผลให้ชีวิตเราดีด้วย
แล้วก็ปีนี้ผมก็ได้ทำอะไรหลายๆอย่าง
อืม
วันเกิดอันนี้ก็จะไปบริจาค ไปทำบุญลงศพ
แอนอรดีวันไหนนี่7 กันยาเอ้าเจ้าไปยืนข้างข่อยให้หยังน่ะ
เฮ้ย บอยศิริชัย
ไปไหม
บ่ให้ขี่รถนำก็ได้เดะ
<laughs> คิมแน่
ให้ย่างเอาเดะ คันเราปล่อยถิ้มนี่สิให้เดะนี่
ข่อยบ่มีพี่น้องเด้อยู่สารคาม
คือว่าเคยมาอยู่อยู่ซะ
เนาะ
บ่แม่นเต็มวัดแล้วติจอดรถแล้วลงมา ไม่เราไลฟ์สดว่าเราจะมาวัดวังน้ำเย็น
หนูเคยมาถวาย
คือกล้องไหนเลย ให้ได้เห็นวัด
สวยมากค่ะ
วัดนี้คือพี่อ่ะเป็นลูกศิษย์พระอาจารย์เนาะตั้งแต่แบบมีกุฏิหลังเดียวคิดดู
อืม
จนวัดแบบ คือศรัทธามันหลายไหม ศรัทธามันกว้าง
วันนี้วันอะไรคะทำไมคนเยอะ
ญาติโยม วันอาทิตย์แต่คนก็เยอะตลอดเพราะมันเป็นแบบจุดเช็คอินของสารคามไปแล้ว
หนูมา จนตอนเช้าไงคะ
กลายเป็นจุดเช็คอินของเมืองสารคามไปแล้ว
หนูมาตอนเช้าเช้ามาจังหันแหม มาถวายจังหันเพิ่น เราต้องจอดรถที่ไหนคะคนเยอะนะคะ
เข้าไปที่นี่เลย
โอ้ อ๋อนี่เขามีท้าวเวสสุวรรณ อ๋อ ตอนนั้นที่หนูมายังไม่มีไอ้นี่นะ อ๋อหนูมาฝั่งนี้หมวยอีกแล้วแอนอรดีบอกหมวยอีกแล้ว
ซ่อง
อยู่ในกระเป๋าอยู่นะ นั่นนะเขา เอาตังค์ไหม
ไม่ตังเขามี
ไม่แบงค์ย่อย
รถเจมส์บอนด์บ่นี่เฮียพรใช่ไหม่
ใช สุขสันต์วันเกิดร่ำรวย ตลอดปีและตลอดไป รวยรวยกันทุกคนนะคะ เพิ่นไปหนีบผม
อืม
เพิ่นไปหนีบผมแล้วมันสี่เกเรอยู่นั่นนะ
สไทยบ่หนีจ้ะ หนีมือเศร้านี่ล่ะ
<laughs> เอาเครื่องหนีบหนูไปหนีบแม่
อ๋อคิดว่ามันจะเป็นเกาหลีเนาะ อันนี้เข้าได้ไหมนี่ ทำไมไม่ขยับสักหน่อยเนี่ย
เออ
รถคันนี้
รอในกลุ่มนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ FC เรา เนี่ย พี่น้อยอ่ะ พี่น้อยกับพี่อะไรนะเนี่ย
เออเออที่มาจากกรุงเทพใช่ไหม
ใช่ใช่เมื่อคืนไปดูแอนนะนี่
เออ มันไม่มีที่จอด
นี่มาจากกรุงเทพมางานวันนี้นะนี่
ข่อยก็ถอยบ่ได้ละเนาะ
พี่น้อยพี่หน่อย
หมายถึงแกจะยังไงนี่
เอา
นะเราได้แล้วเราโชคดี ได้ที่จอดกันเลย
จอดตรงไหน เนี่ย พี่เจมมอนเข้าแล้ว
อืม หมุนเขาหนีได้วะนี่ อืม มันไม่ได้
เราต้อง หน้าเรายาว
มันรถเจมส์บอนด์อยู่ที่นั่น อ้าทะเบียนจนว่าบ่เห็นเนี่ย รถไม่ยาว
นี่ไงน้องชี้บอกอยู่ คือเราต้องเอาอะไรลงไปบ้างคะ กระเช้า ผ้าไตร
ครับ อาจารย์เราอยู่คุณ กับพี่สมัยน้ำเราไม่ต้องไปหรอก
เอาไม่ละค่ะ เอาคือดำเถอะ แล้วพวกปลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยู่กับเจมส์บอนด์
เราต้องเอาลงที่นี่เลยไหมคะ
ใช่เอาลงที่นี่เลย แล้วก็เอากระเช้าแบน
โอเคอันนี้ถือ ให้ อ๋อ ลงยากมาก น่าจะหมดแล้วค่ะ
อันนี้หมดแล้วครับอันนี้ไป
โอ้แดด เพิ่งมาถึงใช่ไหมคะ
ถึงนานแล้วตั้งแต่เช้า
เอา กำลังจะกลับเหรอ
ไม่มีช่างก็
ช้างอ่ะ อยากนั่งช้าง แต่ว่าจะปีนยากมากเลย พี่ถืออันนี้ดีกว่า เอามาถือกระเช้า
หลายอยู่ครับพอดีมื้อนี้วันเกิดผมเลยมากราบพระอาจารย์ ใส่ซอง เอาตังค์ใส่ซอง นะเอาไปวางในเงาไม้ก่อนก็ได้ เอาไปห่มๆเนี่ย ตอนนี้ผมอยู่ที่ วัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับผม เห็นพระว่าพระอาจารย์เพิ่นไปนครสวรรค์
ไปเมื่อก่อนเนี่ยครับ
อ๋อ อ๋อ